ก็ตัดมานาทีที่ห้านะครับ คนที่ส่ง รีเพลย์มาเนี่ยเขาบอกว่าอ่าพี่ช่วงห้านาทีแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนี่ครับผม ไม่มีอะไรอ่าก็เป็นการแยกเลนโคนอสกลางไอซีเหลือก็ดันป้อมนอกปกติห้านาทีเสียไปสามป้อมเลยครับเดี๋ยวเป็นฮีโร่โคนอสนะครับกับโหมด rank ซี เอ็ม นะครับ ก็มาดูว่าจะรับมือยังไงครับรู้สึกว่าเกมหนึ่งห้าเนี่ย เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สี่หรือไม่ก็ห้าแล้วครับเรามีมา สี่ห้า คลิปแล้วไอ้ไอ้แมตช์หนึ่งห้าเนี่ยมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับปรับปนกันไปไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ย จะแพ้หรือชนะหรือว่ารูปแบบเกมจะเป็นยังไงนะครับกับฮีโร่โคนอส มันก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นเมดเบนรู้สึกว่ายอดวิวปาไปเจ็ดแสนแล้วก็คือหูเยอะมากคือเกมฮอนเจ็ดแสนวิวมันเยอะมากนะครับ อ่ะแมตช์นี้ก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นแสนวิวหรอกสองร้อยวิวก็โอเคแล้วพอใจแล้วนะครับเราก็อยู่กันแบบโง่ๆชวกเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งโอ้โหเจอลุมอยู่ครับยังไงโอ้โหแรมเพจล็อกมาอีกครับ skill หนึ่งหนีไปแล้ว warp กลับบ้านครับผมโอ้โหรอดหรือเปล่าเย้สุดยอดรอดไปได้ครับโอ้โหมาวะสเต็ปจุกป่า อ่าคนอื่นเขาว่าย้ายเกมทำเกมนู้นเกมนี้ได้ดบได้ดีไปหมดแล้วนะครับอ่าผมก็อยู่กันแบบโง่ๆต่อไป อ่ะมาชิ้นแรกออกมาเป็นอ่าขวานกระจายนะครับตามหลักสูตรโคนอส ดูดิเงินเด้งไวมากนะครับโอ้โหนี่แม่งโปรแน่นอนเลยน่าจะโปรแล้วล่ะเงี้ยดูดิโอ้ไวมากอืม <laughs> หยอกๆนะครับมันเป็นมุกก็คือ เหลือตัวเดียวครับเงินก็เด้งไวกว่าคนอื่น คูณห้า ไวกว่าห้าเท่าครับ ไงครับ skill หนึ่งสไลด์ไปตีจึกจึกอีกทีเดียวครับมาไพโลมีขวดครับผมแล้วโดมไปอ่ามีโดมด้วยตี เรียบร้อยโหตีแล้วปุ๊บ ตีเสร็จปุ๊บระยะเวลา cooldown มีเดินไปข้างหน้าด้วยนะครับเพื่อความชัวร์เป็นผมก็ยืนโง่ๆตีจนกว่าจะตายแล้วไม่เดินแล้ว <laughs> เอาเอาเอาไปไหนเนี่ยโอฟิเลียตีฟรีเนี่ย ตี ไงครับและแรมเพจล็อกมา skill หลบไปโอ้โหแล้วกลับไปหาโอฟิเลียครับ อือหือเจอแรมเพจ ulti ครับผม โหยังไงฮะรอดหรือเปล่าครับ skill ไม่มี mana ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้โหตายไหมตายไหมตายไหมเปลี่ยนรองเท้ากัดตัดไม้แล้วแอบป่า warp กลับบ้านเย็ดโด เอาวะเอ้ยเปลี่ยนเป็นรองเท้าเขียว มือแม่งไวว่ะโอ้โหเปลี่ยนเป็นรองเท้า mana เพื่อให้ warp กลับบ้านแล้วแอบตัดไม้ด้วยโอ้โหเรามาเป็นตัวทองครับ คือเมื่อกี้เนี้ย map เราสว่างไงเราดูแบบเอ้ยแค่นั้นทำไมไม่เห็นเดี๋ยวผมจะตัดภาพถ้าไม่ขี้เกียจนะเดี๋ยวจะตัดภาพของ มุมมองโอฟิเลียกับแรม เพจให้ดูมุมเล็กๆครับว่าเมื่อกี้เนี้ยมันมืดแบบไหนนะครับทำไมเขาถึงมองไม่เห็น ถือว่าไหวพริบดีนะครับจุกดี กดตัวทองมาครับมามาครับอีกหนึ่งชีวิต ต่อแม็กดาวรอแล้วเรียบร้อย skill หนึ่งไปตี จึ๊ก อ่าลาเดินส่วนเลนกลับครับ และโนแมนมาแล้ว ตีเอา <laughs> ตี creep เฉยเลย บึ้มมา skill หนึ่งหนีไปครับแล้ว โอ้โหลา skill ดักหน้าครับแล้วตายครับผมเซตโนแมด โอ้พยายามจะหักหนี skill ลานะครับแต่ว่าไม่ทัน โอ้ไม่ง่ายนะครับหนึ่งห้า ลาก็เอาเรื่องเหมือนกันแม่งกลับมาส่วนในคิวเลย ด้วยความที่มันเป็นโคนอสนะครับมันก็ บางต้นเกมเนี่ยหนึ่งห้าเนี่ยเลเวลกับของเนี่ยมันยังไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับต้องทิ้งช่วงไปประมาณกลางเกมถึงท้ายเกมเนี่ยที่เงินมันจะเด้งไวและเลเวลมันจะห่างถึงจะพอสู้กันได้ คือช่วงต้นเกมประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากลำบากนิดนึงเออต้องพยายามกันให้ไหวนะครับรอเงินเราเด้งรอเวลเรานำ ตอนนี้ก็ อดทนเอาไปก่อนนะครับ เอาอดทนนี่โดมไปจึ๊ก จึ๊กอ่า easy kill แรมเพจล็อกมา ulti โกตัวทองไม่รอดนะผม โอ้โหเป็น skill กายภาพล้วนสองตัวนี้ เอาแล้ว ตัวทองไม่ออกก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าลาก็เวทไฮโลก็ skill เวทเหมือนกัน นะครับโหเกมนี้มีทั้ง skill เวทแล้วก็กายภาพ คือรับมือยากนะครับไม่รู้จะออกอะไรดี สกอร์ก็ห่างกันตัวเดียวเท่านั้นนะครับห้าต่อสี่ โอ้ลาดันชิว ดันชิวที่กลางออกเป็นโลบล็อกกับกันเวทโคนอสมี skill เวทด้วยแล้ววะอ๋อ skill หนึ่งโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องนี่ครับสไลด์มาตีตีโหตีไม่เข้าครับมีโลบล็อก มาแรมเพจล็อกมาแล้ว cancel นี่ครับ คือถ้าหนึ่งห้ามันมันเนี่ย ที่ต้นเกมมาผมว่าน่าจะเอาไหวเลยเนี่ยจะเป็นพวกแบบว่า พี เด Berserker อะไรเงี้ยนะครับมันจะอึดๆหน่อยนึงอึดๆวาย carry ประเภทนี้หน่อยนึงพอยืนได้ครับ พี เด อ่า Berserker Shadow อะไรเงี้ยครับ อันนี้มันเลือดพันเดียวเองครับโคนอส ต้องใจเย็นนิดนึงครับออกมาเป็นไฟแบนนะครับผม ก็จนกว่ามันจะ เลเวลสิบหกแหละเลือดมันก็อยู่แค่เนี้ยนอกจากจะออกของที่มาเพิ่มไอเทมไอเพิ่มเลือดเฮ้ยไพโลก็บอกก็มาดีครับอืมเอาวะก็มาดีครับเย็ดเก้หนึ่งห้าก็มาดีครับ ไอห่าลุมห้าหนึ่งยังมาอีกเอ้าลาตายไปแล้วลาตายอ่ะมีเคาน์เตอร์ครับแต่ว่ามีตัวทองครับผมเรียบร้อย เก็บไปสองครับแรมเพจล็อก ulti โคเด็กแล้วตายครับผม โอ้โหเจอ combo ไป ออกมาเป็นโคเด็กเวลสองเอ้า ออกของดีนะเออ combo โคนอสได้ในชุดเดียวเลย เอาเฟียทำไรฟาร์มปัง อ่ะฮีโร่ก็อย่างที่เห็นนะครับมีไพโลทุย <laughs> ไม่ใช่เวลามาแนะนำฮีโร่แล้วอ่า ก็มี อ่าโอฟิเลีย <laughs> แนะนำฮีโร่แบบนางนางงามเออนางแบบนางงามมันก็เป็นเอกลักษณ์ดี อ่ะเกิดมาแล้วครับคือตอนเรียนอยู่มหาลัยเนี่ยมี นางงามอยู่เพื่อนร่วมห้องด้วยนะ แบบเรียนด้วยกันแบบอยู่ในกลุ่มวิชาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือก็มีแรงบันดาลใจในการไปเรียนในระดับหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ได้ที่หนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นมิสแกรนด์มั้งได้ที่หนึ่งด้วยนะเออ คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไม่ย้อนเวลากลับไปได้หรอกคือถ้าตอนเนี้ยถ้ามีตังค์เนี่ยก็จะกลับไปเรียนอีกเหมือนกันนะครับผม แบบไม่ได้กลัวว่าอายุเราจะแก่แล้วไม่ไม่สน <laughs> เออมันเป็นช่วงที่ เรียกว่าสบายที่สุดเลยนะครับเฮ้ยยังไง มาครับแรมเพจล็อกมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเจอช็อตไปครับ ยังไงโดมแล้วกดตัวทองครับผมแล้วตีโอ้โหมีแรมเพจ ulti โอ้โหเรียบร้อยเสร็จโนแมดนะครับ โอ้โหมีตัวทองแต่ว่า แรมเพจ ulti กายภาพก็กันไม่ได้นะครับผม มาลาดันชิวแล้ว ได้แค่นี้เหรอไพโลอ่าไพโลก็มาดีครับ ไพโลออกโรบ็อก <laughs> ในไพโลโรบ็อกว่ะ เฮ้ยไพโลจังหวะนี้ต้องเขียวแล้วอืม ของมึงไวไงไพโลบอกของมึงไวอ่า ของไวก็เห็นไหมครับว่าก็ก็ยังตายอยู่แบบสกอร์ห่างกันตัวเดียว ของไวแต่ว่าฝั่งตรงนู้นแม่งแม่งมีตั้ง ยี่สิบ skill อะ คนเดียวเงินเยอะอืมคนเดียวเงินเยอะ คนเดียวเงินเยอะของไว คนน้อยบอกแล้วไงบอกคนเดียวเงินเยอะไวเอาอะไรไปสู้ใครจะบอกเอาอะไรไปสู้ แต่ว่าเกมมันชนะกันที่บ้านนะครับไม่ชนะกันที่ score kill หนึ่งห้าไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอไปนะครับ แล้วอ่ะ แล้วแล้ว คนน้อยบอกแล้วอืม แล้วไงคนเดียวคนเยอะของไวอะไรไปสู้คนน้อยบอกแล้วไงเออแล้วแล้วไปเฉยไม่ได้แล้วไง ชนะกูที่เย็ดแค่ ไพโลบอกชนะกูที่อ่า คนน้อยแบบว่าไอ้ของเยอะแล้วไงวะอ้าวก็ชนะกูที่ <laughs> มา skill หนึ่งมาครับผมชนะกูทีชนะกูทีอย่างคนน้อยบอกมึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน อีกชั่วโมงนึงเจอกัน <laughs> มาแล้วก็เป็นหอกเอจินะครับ ก็น่าจะเป็นวิงโบแหละวิงโบเกนจูโร่ครับแต่น่าจะเป็นวิงโบมากกว่า เขาก็ยังไม่ออกมาเป็นแยกล่างเลยนะครับ ไงครับแรมเพจล็อกมา อันติโคเด็กอ่าโคนอสโดมสวนและตายครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มทน combo แรมเพจได้แล้วยังไงโอฟิเลียโอฟิเลีย ตีอยู่ครับอีกทีเดียวได้หรือเปล่าครับ จึ๊กเรียบร้อย มาครับลากับไพโลมาแล้วโนแมดก็มา มาได้แล้ววิงโบ มาครับออกมาเป็นวิงโบครับผม คือแบบรองเท้านี่เขาแบบเปลี่ยนสีตลอดนะแล้วแต่สถานการณ์ไหนจะเปลี่ยนสีเป็นอะไร โดนตีอยู่เขาก็เปลี่ยนสีแดงนะพอกลับมาตีก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เอ้ยเคาน์เตอร์ว้าวไว้หนึ่งทีอ่าเรียบร้อยโนแมดแตกหนึ่งเอาว่ะเจอไพโลอันติแล้วกลับไปสวนนะผมยังไงโอ้โหเราตายครับ โอ้งานงอกครับตัวทองคูดาวพอดี โอ้ไม่ง่ายครับผม โหเหนื่อยแทนนะครับเป็นผมนี่กดยอมแล้ว อ่ะก็เสียไปแล้วครับหนึ่งบาร์แรก โอ้สิบเจ็ดนาทีโดนไปหนึ่งบาร์ถ้าเกมปกติก็ถือว่าไวนะสิบเจ็ดนาทีโดนบาร์แรกเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเกมหนึ่งห้าผมถือว่าสิบเจ็ดนาทียื้อได้ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละ ยื้อได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังดีไม่พอนะครับโหโดนบาร์แรกก่อนก็เล่นยาก นะแล้วเมดโคเด็กเวลสี่นะครับโนแมดเป็นจอกอเวลสามครับแล้วก็ทวิมเบดกำลังที่กำลังจะออก ก็น่าจะแบบกล่าวว่า ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดในช่วงเวลาสั้นที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าโคนอสได้ตีส่วนเนี่ยก็ แบบสู้ยากนะครับเพราะว่าของมันเยอะกว่า เฮ้ยมีตัดไม้แอบป่าไอ้ยะแลมเพจโอ้ ยังไงสไลด์ไปแล้วโดมเลยครับ นี่เอาคืนโอ้โหแล้วตายครับโอ้โห กันบนล่างแตกครับกันล่างบนแตก นี่ครับมันมันยากครับจะวิ่งกันไปว่ากันมามันก็ไม่ทันหรอก ต่อให้โคนอสมันมี skill หนึ่งให้วิ่งไวขนาดไหนมันก็ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโนแมนเคาน์เตอร์ว่าวอีกแล้วว่าวสองทีแล้วนะอืมช่วงนี้ว่าวบ่อยเป็นไงตายเลย ไพโลรอตัวท้องหมดครับแล้ว stun เอาวะ สตาร์แลนตี อ่า skill หนึ่งมาครับยังไงไพโลไพโลตีตียังไงโอ้โหลา มีหนึ่งชีวิต โอ้ก็ถอยออกมาก่อนครับ เรือเหลือห้าร้อยนะครับขวาเซ้งมาแล้วครับ skill หนึ่งกลับไปสวนเรียบร้อยเก็บไพโลไปได้ครับตอนนี้ <coughs> ยืนอยู่กับลาลาวิ่งแล้ว โอฟิเลียยังไงเพื่อนบวกอยู่ครับเอ้ามีแรมเพจล็อกมาครับผมคลิปหายแล้วเอ้าแรมเพจล็อกมาครับเจอโคเด็กตายแน่นอนครับเลือดเหลือห้าร้อยยังไงโอ้โหเรียบร้อยคลิปตาย <laughs> ไอสัตว์ล็อกคลิปใจเย็นแรมเพจ <laughs> โอ้แล้วล็อกโคนอสมาฉีดโดนฉีดนี่ตาย ไม่ตายก็ ulti ซ้ำได้โอ้โห ล็อกคลิป <laughs> อ่ะแน่นอนครับชิ้นต่อไปก็น่าจะเป็นดูดใหญ่แล้วออกหน้ากากดำมาแล้ว โหน้องครับสู้ๆฮะเราก็ เราเป็นเราเราธรรมดาคนแม่งชอบเชียร์มวยรองอ่ะอืม เราชอบเชียร์ฝ่ายเสียเปรียบ มา เชียร์แบบมามืดอะไรอย่างงี้ครับเราใจ แมนมีทวินเบลแล้วเว้ยยังอ๋อมีให้ใบสั่งซื้อ ออกใบสั่งซื้อมาคู่ก่อน สมมุติว่าถ้าเอาเมาส์ชี้เฮ้ยเหี้ยโนแมนของเยอะว่ะไม่เอามันดีกว่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม ขึ้นไหมเออเนี่ยถ้าดูในชื่ออย่างเงี้ยอ่ามันจะเป็นทวินเบดเลยเห็นปะ ได้แล้วครับดูดใหญ่ ตอนนี้ก็ เหลือแค่แยกล่างนะครับก็จะฟูลแล้วตอนนี้ก็มีห้าช่องครึ่งแล้วก็เรียกก็ว่าได้ครับ อ่ะ skill หนึ่งไปครับ <coughs> กดตัวทองครับผมแล้วเก็บโอฟิเลียไปได้ฮะแล้วโดมสวยครับ ไงแล้วโดมยังไงตี เอาว่ะอ้าวตัวทองหมดแล้วครับกดดูดใหญ่ตีสวนนะเจอโนแมดเคาน์เตอร์ไปยังไง skill หนึ่งไปเก็บโนแมดไปได้ครับผม เอาละพอมีดูดใหญ่เริ่มยืนได้ระดับหนึ่งครับเพราะว่าดูดใหญ่ก็ได้เลือดเยอะพอสมควร ทำเพจล็อกมาครับตีสวนไพโลมา stun นี่สไลด์หาไพโลแล้วกดเขียวโอ้โห ไพโลออกเขียวจนได้นะครับ ulti สวนมายังไงครับ ได้ไหมโอ้โหเจอช็อตอ้าวชิบหายแล้วครับเลือดเหลือร้อยกว่า ยังไงยังไงดีดูใหญ่ cooldown แล้วครับ นี่ครับสไลด์ไปกดดูใหญ่เก็บ Rampage ไปได้ครับอู้เก็บไปสองครับยังไงไพโลรอดหรือเปล่าครับ อ่าเจอ stun ไหมครับ skill cooldown อยู่ครับสามสองอ้าวจุกจุกคีบเห็นโอ้โหกดเขียวอีกแล้วอ่ากดเขียวอีกแล้ว skill หนึ่งไปตี อีกทีเดียวไพโลตายไหมโอ้ไพโลจุกมายังไงเลี้ยวขวาจ้าเอเบบี เลี้ยวถูกทางด้วย เออเอาวะเฮ้ยพอมีดูใจแล้ว มาเริ่มเริ่มสู้ได้แล้ว ตีของแล้ว ออกมาเป็นแยกล่างนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าฟูหกช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เป็นรองเท้า warp แต่ยุคนี้รองเท้า warp ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วเพราะว่ามันมีช่องให้เพิ่มขึ้นมา warp อีก ถ้าได้บ๊อบคองรองเท้าเดียวก็รองเท้าก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เข้ามาดูต่อไป
One of your desserts is the Hellborn have
คือช่องเต็มแล้วอะ
The Hellborn have
คือถ้าของฟูหกช่องสู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้แล้วครับช่องไม่เต็ม
One of your desserts is
เฮ้ยนาวเซอร์มันลืมร้องอีกแล้ว
One of your desserts is the Hellborn have
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นาวเซอร์ร้องให้เสร็จก่อนนะครับ สู้เสียงมันไม่ได้
One of your desserts is being eaten. Killer. One of your desserts is the Hellborn have chomped a Legion tower. One of your
โอ้ยเฮียไม่ร้องมายี่สิบสองนาที คราวนี้ร้องตายเลยมึง
One of your desserts is the Hellborn have chomped a Legion tower. The Hellborn have
มีเขียวครับผม
The Hellborn have
เดี๋ยวนะรอนาวเซอร์มันร้องเสร็จก่อนเดี๋ยวพากต่อ
One of your desserts is one of your desserts is serial killer. One of your desserts is the Hellborn have chomped a Legion tower. One of your desserts is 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 the Hellborn have chomped a Legion tower. One of your desserts is one of your desserts is one of your desserts
มันได้อยู่พ่อมึงนี่
Hellborn have chomped a Legion tower. The Hellborn have chomped
มาเอา มาวะเก็บสี่วะเก็บสี่เก็บสี่เก็บห้าไหมโอ้โหมีครีป เฮ้ยเลิกร้องได้แล้วโอ้โหจังหวะสำคัญแล้วยังไงได้ไหมทำได้ไหมครับทำได้หรือเปล่า
One of your desserts is one of your
ทีเดียวโอ้โหแต่ว่ามีหนึ่งชีวิตครับ
Legion tower.
โอ้เลิกร้องเถอะ
Double serving. The Hellborn have chomped a Legion tower. A Legion barracks has been eaten. One of your desserts is a Legion barracks. One of your desserts is one of your desserts is the Hellborn have chomped a Legion tower. Ultimate Eater. Lips smacking good.
ยัง
That's you massacred that dessert. Serving. Double serving.
โอ้
You're gonna be sick. Sugar rush. Double serving. Champion of pudding.
เออแชมเปี้ยน
Taking candy from a baby.
เออ
Double serving. Overindulgence. Yum, yum, yum. Like taking
โยโยโย่
Dessert for four. Like taking candy.
เฮ้ยมึงร้องเกินนะเนี่ยร้องแถมให้ปะเนี่ย
Hellborn Tower.
มันได้คิวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ร้องเสร็จละ มาต่อครับผม มาครับกดตัวทองโนแมนเคาน์เตอร์ว่าวอีกแล้วครับเคาน์เตอร์โดนแหละแต่ว่ามีตัวทองนะครับ
Like taking candy from a baby.
เฮ้ยโอ้โหแลมเพจล็อกครอง ยังไงครับ ulti ไป โอ้โหเจอช็อตตายไหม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 ไม่ตายเอาวะ
Serving.
skill หนึ่งหนีออกไปนะ ครับ
Like taking candy from a baby.
โนแมด buyback กลับมานะครับผมตอนนี้ skill เหลือแค่แยกล่างนะครับเอากดแยกล่างตีสวนเรียบร้อย
Yum, yum, yum.
มาวะ มาวะ
Like taking candy from a baby.
มาวะ skill หนึ่งไปหาไพโลครับแต่ว่าเจอเขียวอ้าวดูใหญ่ cooldown ครับผม ยังไง ดูใหญ่ cooldown เรียบร้อยเอาแล้วโดนไม่โดนนะครับ
From a baby.
แต่ยังวิ่งตามอยู่ครับ skill หนึ่ง cooldown หลบตันได้ครับผมก็ไปตีเรียบร้อย กินพร้อมอันนาย
Like taking candy from a baby.
ชนะกูทีเอาวะเริ่มเดือดครับ แต่ว่าเขาก็เขาก็แบบไม่ได้พิมพ์ตอนนี้ยังไม่ได้พิมพ์ด่านะเป็นผมเนี่ยเละอันไรหล่อๆแบบนี้ด่าแล้ว <laughs> ซื้อเกิดแล้วไฮโลซื้อเกิดมาแล้ว ออกเป็นรี skill โอ้โหแต่ว่าช่องเต็มครับ คือถ้าเป็นเกมธรรมดาทั่วไปเนี่ยห้าห้านะครับเราอาจจะขายขวานกระจายก็ได้ครับแล้วเอาเป็นรี skill แต่ว่าเกมนี้มันห้าหนึ่งครับ item ขวานกระจายเป็นสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเอาไว้เคลียร์ creep โอ้โหนั่นล่างปลอมนะยังไงครับสไลด์ไปหาไพโลก่อนเลยกดตัวทองครับแล้วตีแรมเพจอยู่ครับผม
From a baby.
ยังไงโหฟิเลียด้านล่างครับลาด้านบน จึก
One of your desserts is being eaten.
อ้าวเคาน์เตอร์โดนครับจังหวะนี้ยังไง skill หนึ่ง
From a baby.
cooldown สไลด์ไป โอ้โหแล้วบอกเอาบ้านนี่ว่าโอ้โหฟิเลียแม่งดันแล้ว โดนสามทางแล้วจะเล่นลำบากครับ เอาบ้านมั่งเอาคืนเอาคืน เอ
The Legion devoured a Hellborn tower.
อ มันก็พยายามเอานกมาส่งนะแต่ไม่รู้จะวางของอะไรมั้ง โอ้จังหวะนี้อาจจะรองเท้าขายแม่งไม่ได้ ไม่ต้องมีแล้วรองรองเท้าอ่ารองเท้าออกแล้วครับ
A Hellborn barracks One of your desserts is being eaten.
อ่ะรองเท้าครับทิ้งรองเท้าแล้วครับตอนนี้ก็ ฟูหกช่องที่แท้
A Hellborn barracks has been eaten.
ทรู หกช่องแบบไม่มีรองเท้าครับสไลด์ไป ไฮโลมีเขียวครับอู้แต่ว่าสองตัวนี่แม่งหลอยบ้านบนกับล่างนะครับ โคนอสยังไงยาวทางเดียวหรือ
One of your desserts is being eaten.
เปล่านะครับ
The Hellborn have chomped a Legion tower.
กดรี skill ไปแล้วโดม โดนสามครับกดแยกล่างยังไงเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยเออโอ้
Double serving.
เก็บไปแฮตทริกครับผม
Like taking
อ่ะโคนอสพยายามจะเอาทางเดียวเอ็นครับ
taking candy from a baby.
ทันหรือเปล่านะครับโอ้โหลาเหลือนิดเดียว
A Legion barracks has been eaten.
ยังไงเอาอะไรดียังไงโอ้โห warp cooldown ซื้ออะไรซื้ออะไรดีอ่าซื้อ
A Legion barracks has been eaten.
warp นะครับแล้ว warp กลับมากันนะครับผม อีกซีกหนึ่งทันไหมอ่ะเอาไหนดีดูเมาส์นะ เมาส์มันพยายามจะไปบนเหมือนกันแต่มาเอาล่างก่อน
A Legion barracks has been eaten, like taking candy from a baby.
โอ้โห แล้วเจอสามทาง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> คือเขาไม่ได้บ้าคิวนะ ผมจะอธิบายก่อน ก็คือตรงนี้เขา warp กลับมาแล้ว แต่ว่าโดน Rampage ulti cancel warp เขาเลยจำเป็นต้องไปตีก่อน อย่างน้อยยังได้ barrack กลับติดมือบ้าง คือถ้าวิ่งกลับมากันก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็น่าจะแตกอยู่ดี โอ้โห ตอนนี้ก็โดนไปสามทางนะครับ โอ้โห สามทางแล้วไม่รู้จะรับมือไหวหรือเปล่า ก็ถือว่าโอเคนะ หนึ่งห้า ทำได้ขนาดนี้นะครับ ยื้อมาจนยี่สิบเจ็ดนาที สกอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สามสี่ต่อเจ็ด เฮ้ย โอ้โห โมโห ไอ้จะซื้อ warp ทีสิบเจ็ดอัน เฮียแค่ หัวร้อน เฮ้ย อืม ซื้อทีสิบเจ็ดอันเลย มา แดกดำม่วง โอ้โห ยัดดักม่วงไปสองนะครับ โอ้โห ไม่เก็บไว้ buyback แล้ว อ่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้ววะ เอาวะ อย่าดำม่วงสองอันเลยเว้ย โอ้โห น่าจะแบบ อืม เสียดายครับ อ่ะ พอสามทางมันยากแล้วครับ ก็คือไม่ไม่มีคนกันบ้านให้อะพอจะวิ่งไปบ้านก็แตกแล้วครับผม โอ้โห หนึ่งห้าสำคัญเลยก็คือ ยายโดนบาแลก โดนบาแลกสามทางแล้วมัน มันสู้ไม่ได้ผมสู้คีปไม่ได้ กันไม่ทัน <coughs> โอ้โห นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อีกกี่นาที อีกประมาณ ห้านาทีนะครับ ใครขอเป็นเพื่อนวะเนี่ย ก็เราก็ได้บาแลกกลางไปแล้วนะ อาจจะรอส่วนทางเดียวกับมาชนะหรือเปล่านะครับ แต่ว่า โอ้โห แค่กันคีปบนกันล่างก็ยังลำบากแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว เนี่ยแค่เดินกันคีปบนกลางล่างเนี่ย ก็ ก็ ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ก็แทบจะไม่ไหวแล้วครับ ไม่มีเวลาไปดันสู้แล้วดูดิ ออกไอเทมก็ประมาณนี้นะ ถ้าในใจผมหกนอต เอ้ย โคนอตฟูหกชิ้น ผมก็จะออกแบบมันเนี่ย ดูดใหญ่รีส กิลตัวทอง
One of your desserts is being eaten.
เป็น บูแยกล่าง แต่ว่าขวาน กระจายเกมนี้มันบังคับต้องมีไงเพราะว่ามันห้าหนึ่ง
Like taking candy from a baby.
เออ เนี่ยของมันก็ออกโอเคนะ ก็ถ้าไปได้เรียกเล่นก็ประมาณนี้เนี่ยหกช่อง อืม โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ
One of your desserts is being eaten.
แล้วแม่งไฮโลมีเขียวอีกอะ <laughs> ออกอาคอนก็ไม่ได้ มีแต่ของจำเป็นอะ มา โนแมด จึ๊ก จึ๊ก อ่า แบบเดียวก็มีเงิน สี่พัน แล้วครับ <coughs> ใช้แผนไหนดี โอ้ฝ่ายสีแดงแบบว่ารอเวลาชิว <laughs> อ่าก็เดี๋ยวจะจบแล้วครับอีกไม่นานนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับใครติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับกดไลค์บ้างก็ดีนะ ไลค์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับไม่ได้ช่วยผมได้เงินเยอะขึ้นหรืออะไรหรอกครับแต่ว่า ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย <laughs> เออมันเท่ดีนะไลค์ไลค์นิดนึง อ่ะยังไงไพโลเย้กดเขียวรอ มาครับฝ่ายสีแดงก็พยายามจะเอ็นแล้วครับ อ่ะสู้จนนาทีสุดท้ายครับสามสิบนาทีแล้วโอ้ยื้อได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ แพ้ก็ไม่เสียใจแล้ว ถือว่าถือว่าตั้งใจเล่นสุดๆแล้วแม่งได้แค่นี้ ดูดิโอ้โห
Like taking candy from a baby.
ทีมแม่งดันมาเรื่อยอ่ะขนาดไม่มีตัวมาป่วนเนี่ย ยังไงและโดมอ้าว
Diabetes! Double serving!
นี่ขนาดแค่
Like taking candy from a baby.
วิ่งกำบนกลางล่างนะ
The Hellborn have chumped a Legion tower.
ยัง ไม่มีตัวแบบมาป่วนให้มัน ไม่ให้ตีคีบเลย ยังเหนื่อยอ่ะแล้วถ้าไอ้สีแดงมาป่วนนะเรียบร้อยครับผม นะแรมเพจออกเป็นสะท้อนแล้ว รอเวลาฟาร์มของอย่างชิวๆ โอ้ยดูดิป้อมลดลงเรื่อยๆเลยครับ ใกล้จะแตกแล้ว ไม่ โอ้ไม่ แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตก
The Hellborn have chumped a Legion tower.
แล้วโอ้ย เหลือแค่ต้นไม้โลกครับผม โอ้ผมว่าเกมนี้น่าจะแพ้แล้วล่ะนะ ฝ่ายแดงไม่ต้องทำอะไรก็ รอเวลาชนะนะครับ <laughs> คนน้อยบอกกลัวหรอ เออเอาวะปั่นปั่นกลัวหรอกลัวหรอเออเข้ามาสิ <laughs> มาเอากันดาบม่วงอันที่สี่ครับผม เอาตีอะไรทิ้งวะ อันนี้แม่งเคยเป็นอะไรวะเนี่ย อะไรหายไปวะแยกล่างเหรอ โอ้ตีแยกล่างทิ้งด้วยอาจจะแบบว่า ดันมา ไมโลดันมารอของเท่ากันไหมล่ะเวลเท่ากันไหมล่ะเออ เพบอกว่าของเท่ากันเวลเท่ากันโดนกู ยังไงครับเจอลุมไปจังหวะนี้กดตัวทองมาไฮโลมีเขียวโอ้โหแล้วแรมเพจตีบ้าน ยังไง เรียบร้อย โอ้โหแพ้ไปครับ
Diabetes! One of your desserts is being eaten,
นะก็ ถือว่า ทำเต็มที่แล้วนะครับ
like taking candy from a baby.
ก็แรมเพจก็ได้ เอ็ม วี พี ไป โอ้ยให้โคนอสเถอะ
Diabetes! Double serving!
ก็จบไปที่
Like taking candy from a baby.
สามสิบกว่าคิวนะครับเกือบสี่สิบไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
Like taking candy.